ถามยอดฮิตนะคะจากคลิปนี้นะคะที่กุ๊กทำเกี่ยวกับลดพุงหมาน้อยด้วย Apple Cider Vinegar นะคะ สามารถหาซื้อได้ตาม Tops Supermarket นะคะ แต่อย่าลืมนะดูเป็นแบบ with the mother นะคะ เพราะว่ามันจะมีกากก็สามารถผสมกับน้ำเปล่าได้อันนี้กุ๊กก็เพิ่งดื่มหมดไปนะ หรือว่าจะผสมกับน้ำโซดาก็ได้นะคะ หรือถ้าใครบอกว่าไม่สะดวกไปซื้อที่ Tops Supermarket อ่ะกุ๊กแปะตะกร้าลิงก์ตะกร้าสีเหลืองเนี่ยไว้ให้แล้วนะคะ ก็กดสั่งซื้อตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดไม่สะดวกไป Tops Supermarket นะ